เส้นทางนะฮะที่จะนำหมูนะฮะ ลูกหมูป่านะครับผม รุ่น ห้าหกเดือนนะครับผมที่มีอาจจะมีราคาแพงที่สุดนะตอนนี้ก็ได้นะครับผม นะฮะนำมาส่งนะครับ อยู่ติดกับเขาเลยนะครับผม นะฮะ เป็นของน้องอะไรนะ
น้องเท่ง
น้องเท่งชื่อ เฟซบุ๊ค อะไร
วีร
วีรศักดิ์
น่าจะใช่
อ่า
จำชื่อ
ตามไปดูกันครับผมว่าเป็นยังไง
ตัวใหญ่
สวยด้วย ว่า เดี๋ยวเอาขอเลขบัญชีน้องหน่อยโอ้เรื่องความสวยเนี่ยเพิ่งเห็นตัวจริง งามมากโอ้โห
ถ่ายรูปเลย
สักขีพยาน มาละ รถ วิ่งรถสองคันนะครับ นะมาส่งนะ ส่งให้หลวงพ่อนะครับผม อยู่ติดป่าติดเขานะครับ ตรงนี้เขาอะไรนะ
ตรงพญาเย็นก็จะอยู่เนี่ยตรงพญาไฟ
อันนี้อันนี้อะไรนะ
ตรงพญาเย็นตรงพญาไฟทับลานไงตรงเนี้ย
อ๋ออยู่ทับลาน
ใช่
ทางเนี้ย
ทับลานอยู่ฝั่งนี้
ใช่ทับลานฝั่งนี้ดงพญาเย็นเขาใหญ่
เขาใหญ่ตรงกลาง
ครับ
แสดงว่ามันเยี่ยวใส่ตัวรถอั้นเยี่ยว
อืม
ครบไหม แต่ก็เลย
โอ้เยี่ยวมากเลย
อู้งามแรงโอ้โห ครับครับ
นับเลย
นับนับ
อ่าว่านับนับตัง
แสดงว่ามันไม่เยี่ยวใส่รถอั้นเงอไม่เยี่ยวมันได้กินหมูด้วยกันเยี่ยว
เท่าไหร่นะครับ สี่หมื่นเนาะ
สี่หมื่น
ครับผม
ค่าขนส่งค่าหมูด้วย
สี่หมื่นนับ ตังค์เป็นรุ่นเป็นหมูเป็นหมูรุ่นนี้ที่มีราคาแพงที่สุดตอนนี้ อืม อืม
แต่โชค
ชิโด
โด
ชิโด
โด
ตัวดูดูน้ำขนเขา
โด
ดูขนเลย ขนยาวเพราะถ้าใหญ่วันนี้ยาวกว่านี้นะครับ แล้วเขาจะเปลี่ยนสี
อ้วนเนาะ
เดี๋ยวทำบ้านเสร็จก็ไม่นานหรอกเดี๋ยวหาตัวเมียมาให้ตัว
ครับ ครับครับได้ครับ
รุ่นๆกัน
ครับ
มันไม่ใหญ่เนาะถ้าสี่ห้าเดือนมันใหญ่ ให้กินอะไรคะเนี่ย
ก็เหมือนหมูธรรมดานะครับผม
อาหารเหรอ
ครับแต่แต่ช่วงแต่ช่วงนี้เราเราเราอย่าให้เศษอาหารนะ
เน้นธรรมชาติ
เศษอาหารจะให้
ข้าวไข่
ครับผม
ไม่กินแต่ผัก
หัวอาหารมีไหมหัวอาหารมันหัว
หัวมัน
ก็
อาหาร
ครับผมพวกอย่างนั้นก็ได้